ธุรกิจรุ่งเรืองยอดขายกระหน่ำลูกค้าเข้าเต็มร้าน ทุกคนรู้ไหมคะว่าคุณสามารถที่จะเป็นคนแบบนั้นได้ เพียงแค่คุณต้องทำสิ่งนี้ค่ะ นั่นก็คือคุณต้องเป็นคนที่พูดแต่สิ่งดีๆให้กับตัวเอง เพราะคุณรู้ไหมคะว่าเวลาที่คุณพูดอะไรอ่ะ มันคือการที่คุณส่ง vibration ออกไปแล้วว่าคุณอ่ะต้องการสิ่งนั้น หรือมันการที่คุณสะกดจิตตัวเองแล้วว่าคุณเป็นคนแบบนั้น อย่างเช่นคนที่บอกว่าฉันเป็นคนไม่รวย ฉันเป็นคนไม่สวย คุณก็ได้โปรแกรมจิตใต้สำนึกของตัวเองไปแล้ว ว่าคุณเป็นคนแบบนั้น คุณแค่ต้องเปลี่ยนคำพูดของตัวเองค่ะ อย่างถ้าคนที่เขาพูดถึงแต่ความโชคดีอ่ะเขาก็จะมีแต่ความโชคดี แต่กลับกันถ้าคนที่ชอบพูดว่าแบบเราเป็นคนโชคร้ายนั่นนี่ เขาก็จะเป็นแบบนั้นจริงๆ แล้วมันไม่เกี่ยวกับปีชงหรือดวงไม่ดีหรืออะไรเลยนะคะ แต่มันคือการที่เขาพูดและสะกดจิตกับตัวเอง และเขายังสั่งการกับจักรวาลแบบนั้นอีกว่าเขาเป็นคนแบบนั้น ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากมีธุรกิจรุ่งเรือง อยากให้ลูกค้าเข้าร้านตลอดเวลา คุณก็แค่ต้องเปลี่ยนคำพูดสมัย วันนี้ลูกค้าเข้าร้านเยอะมาก วันนี้ลูกค้าเต็มร้าน วันนี้ฉันมียอดขายเยอะมากๆ เพียงแค่คุณเปลี่ยนคำพูดแค่นี้นะคะ vibration ที่คุณส่งออกไปอ่ะ จักรวาลก็จะรับรู้ถึง vibration นั้นแล้ว ฉะนั้น KruEllie นะคะ อยากจะบอกทุกคนว่า ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตของตัวเอง มันง่ายมากๆ คุณแค่เริ่มจากการเปลี่ยนคำพูดกับตัวเองก่อนค่ะ อีบุ๊กนะคะ หนึ่งร้อย ประโยค ใช้คำพูดดึงดูดความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน ความรัก ความสำเร็จ และคุณจะเห็นเลยว่าพลังของคำพูดอ่ะ มันเป็นการที่คุณได้กำหนดอนาคตของคุณเอง